คุณหนามรู้จักคุณชัชชาติใช่ไหมคะคุณรู้จักเพราะว่าเขาเป็นผู้ว่ากรุงเทพใช่ไหมคะคุณหนามรู้จัก ผู้ว่าสมุทรปราการไหมคะ ไม่รู้คุณหนามรู้จักผู้ว่าร้อยเอ็ดไหมคะ เชียงใหม่อุดรภูเก็ตไม่มีใครรู้เลยเพราะว่าเราไม่ได้เลือกเขามาไงคะเขาไม่ได้แข่งขันกันเพื่อเอาชนะใจเราเขาไม่ได้มานำเสนอนโยบายเพื่อบอกเราว่าทำไมต้องเลือกเขาแล้วก้าวไกลก็นำเสนอวิธีการที่ ง่ายมาก ปลดล็อกท้องถิ่นสิ อย่ากระจุกอำนาจไว้ที่ตัวเองคนเดียวอย่ากระจุกอำนาจไว้ที่กรุงเทพที่เดียวให้ทุกคนได้มีโอกาสในการตัดสินใจในเรื่องของตัวเอง
จำเป็นจริงๆที่คนที่ได้เป็นสสเขตแล้วอะ ต้องควักกระเป๋าจ่ายเพื่อที่จะตอบโจทย์ชาวบ้านเงินมาไม่ทันเงินไม่มีต้องจ่ายเองคิดว่ามันเป็นปัญหาอะไรที่ทำให้สส จะต้องมาจ่ายเงินเองอะ
นี่เรากำลังมองการแก้ปัญหาเรื่องนี้แบบปะผุ ใช่ป่ะผุแล้วก็ปะผุแล้วก็ปะปะไปเรื่อยๆคือการแก้ปัญหาแบบเฉพาะหน้าไปเรื่อยๆแล้วมันทำให้เกิดระบบอุปถัมภ์ขนาดใหญ่ขึ้นมาเหมือนกันที่ภาพจำของคนที่จะเป็นสสจะต้องรวย จะต้องมีฐานะต้องมีเงินเป็นผู้ยิ่งใหญ่เป็นท่าน นั่นคือสิ่งที่ไม่ใช่ <laughs> นั่นคือสิ่งที่ไม่ควรเกิดขึ้นในสังคมการเมืองไทยถูกไหมคะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรไม่ได้มีหน้าที่ที่จะควักเงินในกระเป๋าตัวเองเพื่อไปแก้ปัญหาให้พี่น้องประชาชนแต่สิ่งที่คุณควรทำคือนี่แหละค่ะเป็นปากเป็นเสียงให้เขาแล้วบอกให้เจ้าภาพที่มีอำนาจหน้าที่ในการที่จะแก้ปัญหานั้นนะเดินเข้ามาเพื่อแก้ถ้ามันติดกรอบอำนาจติดกรอบงบประมาณติดกรอบกฎหมายใดๆสิ่งที่เราควรทำคือไปแก้กฎหมายค่ะเพื่อให้เขาทำงานได้ง่ายขึ้นจริงๆเป็นปัญหาด้านสาธารณูปโภคขั้นพื้นฐาน เนาะที่มันเร่งด่วนสำหรับพี่น้องประชาชนเนี่ยจะเป็นปัญหาที่ใกล้ตัวเขามากๆถนนพัง ขยะไม่เก็บไฟไม่สว่างความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของเขามันขึ้นอยู่กับสะพานที่มันกำลังจะหักลงมาอยู่แล้วหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะทั้งก่อนหน้านี้เองและแม้กระทั่งตอนนี้ผึ้งก็ยังทำหน้าที่ ต้องอธิบายกับทุกคนว่ามันอาจจะไม่ใช่งานสสเขตโดยตรงนะมันไม่ใช่งานระดับนิติบัญญัติแต่มันคืองานของท้องถิ่นแต่เราปฏิเสธการทำหน้าที่นี้ไม่ได้เพราะประชาชนเลือกเราเข้ามาเป็นปากเป็นเสียงของเขาเป็นปากเป็นเสียงก็คือต้องสื่อสารแทนเขาได้เสียงของเราก็คือพูดแทนเขาก็ประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่เป็นเจ้าภาพในด้านการดูแลสาธารณูปโภคขั้นพื้นฐานต่างๆเพื่อให้เข้ามาจัดการปัญหาต่างๆเหล่านั้นเราจะสร้างการมีส่วนร่วมของพี่น้องประชาชนเราจะอธิบายและปักธงทางความคิดบอกว่านี่ปัญหาที่มันเกิดขึ้นเราบอกกับพี่น้องประชาชนว่าที่มันทำเรื่องนี้ไม่ได้เนี่ยมันเป็นเพราะอะไรเราต้องถามกับทางท้องถิ่นว่าตรงนี้ติดกรอบอะไรอยู่ถ้าติดกรอบท้องถิ่นตรงนี้เราจะไปตรงไหนต่อได้บ้างถ้าไปตรงไหนต่อแล้วมันไปไม่ได้อันนี้ดึงให้มันเข้ากับภาพโครงสร้างใหญ่ของประเทศให้ได้ปัญหาไหนแก้ไม่ได้มันมาจากปัญหาเชิงโครงสร้างแน่นอนแล้วเราก็หาทางไปแก้ที่ ต้นตอของปัญหานั้นเพื่อให้เกิดการแก้ไขปัญหาให้พี่น้องประชาชนอย่างยั่งยืนไม่งั้นสะพานที่พังแล้วผุพังแล้วผุคือมันเป็นปะผุไปเรื่อยๆจนสุดท้ายเดี๋ยวมันก็จะพังทลายลงมารัฐสวัสดิการคำมั่นสัญญาที่เพิ่งให้ไว้กับพี่น้องประชาชน ทั่วกันเขตเลยว่าเพิ่งจะไปผลักดันสิ่งนี้ให้ได้เพิ่งทนเห็นคนที่เจ็บปวดแล้วโดนทอดทิ้งต่อไปอีกไม่ไหว มันมีอีกหลายคนที่รอคอยว่าเมื่อไหร่เขาจะมีเงินที่จะมาดูแลเขามากกว่านี้ วันที่เขาทุ่มเททำงานมาทั้งชีวิตเราเห็นแล้ววันที่เขาไม่สามารถทำงานได้แล้วเราอยู่ไหน รัฐอยู่ไหนทำไมรัฐไม่เป็นส่วนหนึ่งในการ support ชีวิตเขาอะไรเงี้ยค่ะก็จะไปทำให้สวัสดิการถ้วนหน้าทุกกลุ่มวัย สำเร็จให้ได้
รัฐสภามีมติไม่รับหลักการร่างรัฐธรรมนูญฉบับแก้ไขเพิ่มเติมประเด็นการปลดล็อกท้องถิ่น
การกระจายอำนาจมันจึงไม่ได้เป็นการแย่งชิงอำนาจระหว่างส่วนกลางกับส่วนท้องถิ่น แต่การกระจายอำนาจมันคือการออกแบบกลไกการแบ่งงาน ให้ทั้งรัฐส่วนกลางและส่วนท้องถิ่นนั้น สามารถทำงานที่ตนเองถนัดนั้นได้ดียิ่งขึ้น
สิ่งที่พรรคก้าวไกลเรานำเสนอมาตลอดและพูดบ่อยมากๆเรื่องนึงคือการกระจายอำนาจแคมเปญปลดล็อกท้องถิ่น ที่มันจะแบบปลดล็อกทั้งอำนาจปลดล็อกทั้งงบประมาณแล้วถ้าวันหนึ่งมันปลดล็อกท้องถิ่นได้แล้วถ้าท้องถิ่นยังไม่ทำงานให้พี่น้องประชาชนอีกไม่มีข้ออ้างอะไรที่จะมาพูดแล้วว่าทำไมถึงไม่แก้ไขปัญหานี้ให้แล้วสสไม่จำเป็นจะต้องควักเลยด้วยซ้ำเพราะมันมีงบประมาณของ ชาติอยู่ถูกไหมคะ3ล้านล้านบาทต่อปีมันควรจัดสรรมาเพื่อสิ่งนี้เพื่อดูแลคุณภาพชีวิตพี่น้องประชาชนทุกคนพื้นที่ของผึ้งเนี่ยเป็นพื้นที่อุตสาหกรรมอันดับต้นๆของประเทศเนาะมีพี่น้องแรงงานอยู่เยอะมากแล้วก็เกี่ยวเนื่องกันกับปลดล็อกท้องถิ่นเช่นกันเพราะว่าเนื่องจากท้องถิ่นหากินไม่ได้คุณพ่อคุณแม่ผึ้งเองเนี่ยที่มาอยู่สมุทรปราการเองก็เพราะว่าต่างจังหวัดเนี่ยมันทำนาแล้วมันไม่ได้เงินแล้วค่ะมันทำนาแล้วมันส่งลูกเรียนไม่ได้แล้วค่ะเขาก็ต้องมาแสวงหาความเจริญที่สมุทรปราการเพราะที่นี่มีโรงงานอุตสาหกรรมที่นี่มีอุตสาหกรรมให้ปั่น OT ได้กลายร่างตัวเองเป็นเครื่องจักรผลิตเงินแล้วก็ส่งลูกเรียนเพื่อหวังว่าลูกจะนำพามาซึ่งการยกระดับคุณภาพชีวิตตัวเองขึ้นไปทำยังไงก็ได้ให้ลูกเรียนได้ดีที่สุดมันเป็นเหมือน pattern เดียวกันทั้งหมดเลยผึ้งเองญาติผึ้งเองก็จะเป็นแบบนี้ความรู้สึกเรามองว่าทำไมมันถึงมากระจุกอยู่แค่ที่นี่ทุกวันนี้เรามีนายกอบจอยู่แล้วของจังหวัดที่ไม่ใช่กรุงเทพกับพัทยานะคะเรามีนายกอบจอยู่แล้วเราเลือกมาด้วยตัวเราเองอยู่แล้วแต่มันติดที่ว่าเขาไม่ได้มีอำนาจมากเท่ากับผู้ว่าเขาไม่ได้มีอำนาจมากเท่ากับคนที่ถูกส่งมาจากมหาดไทยเท่านั้นเองแล้วเขามาจากไหนเราก็ไม่รู้แล้วเขาจะไปเมื่อไหร่เราก็ไม่เคยรู้แล้วเขายึดโยงกับพื้นที่เรายังไงผึ้งก็ไม่รู้นั่นแปลว่าการทำงานของเขาไม่ได้ยึดโยงกับเราการที่จะประเมินคุณภาพงานของเขาก็ไม่ได้ยึดโยงกับเราเช่นกันนั่นเป็นสาเหตุที่ทำให้ผึ้งรู้สึกว่าประชาชนห่างไกลจากอำนาจมากเวลาที่เราบอกว่าอำนาจสูงสุดเป็นของพี่น้องประชาชนทุกคนอำนาจอธิปไตยเป็นของประชาชนทุกคนมันไม่ได้สะท้อนสิ่งนั้นเลย เพราะเราอยู่ไกลกับอำนาจทั้งๆที่เราควรจะมีอำนาจในการกำหนดอนาคตของพวกเราเองมีส่วนร่วมในการออกแบบนโยบายออกแบบข้อบังคับออกแบบการใช้งบประมาณของพวกเราเองเพิ่งไปเปิดดูเนาะการใช้จ่ายการเก็บภาษีของแต่ละพื้นที่แต่ละจังหวัดหรือแต่ละตำบลของผึ้งเองนะคะมันรู้สึกว่าเก็บได้น้อยจัง พอมองย้อนกลับไปก็คือทำไมคนถึงไม่อยากจ่ายภาษี เพราะเขารู้สึกว่าภาษีที่เขาจ่ายไปมันไม่ได้เกิดประโยชน์กับเขา มันไปไหนก็ไม่รู้ มันไปเจริญที่กรุงเทพก่อนแล้วค่อยย้อนกลับมาที่บ้านเรา แล้วมันมากี่เปอร์เซ็นต์ มันมาน้อยเกินไปไหม ทำให้เขาไม่รู้สึกถึงคุณค่าของการที่อยากจะจ่ายภาษี แต่ถ้าทำให้คนทุกคนรู้ว่าผลของมันคืออะไร แล้วเราออกแบบมันได้ด้วย เราอยู่ใกล้กับงบประมาณแค่นี้เอง ผ่านคนตรงกลางที่เราเลือกเขาเข้าไปด้วยตัวของเราเอง ให้งบประมาณกับประชาชนอยู่ใกล้กันมากขึ้น อำนาจมันใกล้ชิดกันแค่นี้ ผึ้งว่ายังไงเราจะเห็นภาพของการเติบโตของเศรษฐกิจ เติบโตของคุณภาพชีวิตพี่น้องประชาชนอย่างก้าวกระโดดแน่นอน
คือท่านจะยุ่งอะไรกับเขานักหนา มันหนักหัวใครผมอยากจะรู้ ปล่อยให้เขาแต่งงานกัน ปล่อยให้คนมันเท่ากันเนี่ย เขาจะแต่งงานกับใคร ท่านยุ่งอะไรด้วยเขาไม่เชิญท่านไปงานแต่งอยู่แล้ว
ท่านจรัส
จริงๆผึ้งเองก็เป็นหนึ่งคนที่อยู่ใน community นี้นะคะ แล้วก็รู้สึกว่ามันก็เป็นปัญหาของเรา แล้วเราอยากจะทำให้สำเร็จ เพิ่งติดตามเรื่องสมรสเท่าเทียมมาเนี่ยตั้งแต่แบบตอนสภาชุดที่แล้ว แล้วมันไม่ผ่านแล้วมี คำอธิบายจากศาลรัฐธรรมนูญออกมา ซึ่งแบบเอาใหม่ <laughs> เรารู้สึกว่าไม่ใช่สิ แบบนี้ไม่ได้สิอะไรเงี้ย แล้วก็เพิ่งเข้าใจว่าเรื่องนี้มันอาจจะไม่ใช่เรื่องเร่งด่วนสำหรับบางคน แต่สำหรับคนที่เป็นเจ้าของปัญหานี้เขารอการมาของสิ่งนี้อยู่ เขารอการจะจดทะเบียนสมรสอยู่ เขารอการที่เขาจะใช้ชีวิตคู่อย่างมีศักดิ์ศรีเท่าเทียมกันกับหญิงชายอยู่ <laughs> ทุกวันนี้มีใครแห่ไปจดทะเบียนกันบ้างไหมคะ แค่เพราะว่าอยากได้ สิทธิ์ อย่างนี้เหรอ เพิ่งมองว่ามันเป็นการที่คิดไปเองหรือเปล่า เราไปคิดแทนเขาหรือเปล่า เรากำลังไปหาข้ออ้างต่างๆ excuse ต่างๆ ที่ไม่อยากให้ คนอื่นได้รับสิทธินั้นหรือเปล่าอะไรเงี้ย มันไม่มีใครอยากจดทะเบียนเล่นๆหรอก มันเสียเวลาหรือเปล่า ใช่ไหมคะ เราอยากได้มาซึ่งอะไรอ่ะ คือถ้าอยากจดทะเบียนเล่นๆ ผู้หญิงกับผู้ชายก็จดทะเบียนเล่นๆได้เหมือนกัน แต่เราทำไปเพื่ออะไรล่ะ แต่สิ่งนี้มันทำให้เราด้อยค่าคนที่ต้องการมันจริงๆ ถูกป่ะคะ มันเหมือนกับว่า เราไม่เห็นความต้องการของคนอื่น แล้วเราพยายามจะเอาข้ออ้างต่างๆของเรามาบดบังสิ่งนั้นอะไรเงี้ย เพิ่งมองว่ามันไม่แฟร์ ไม่ คุณทำให้สังคมมันน่าอยู่สิ คุณทำให้ชีวิตมันง่ายกว่านี้สิ คุณทำให้การเลี้ยงลูกหนึ่งคนมันไม่ใช่ภาระสิ ทุกวันนี้เพื่อนเพิ่งไม่กล้ามีลูกเพราะอะไร เพราะรู้สึกว่าแบกรับค่าใช้จ่ายไม่ไหว เราไม่พร้อมที่จะให้ลูก เติบโตขึ้นมาเจอสังคมที่มีลักษณะแบบนี้ถูกไหมคะ คุณทำสังคมให้น่าอยู่ คุณทำให้การมีลูก คุณทำให้ทุกอย่างมันง่ายสิเพิ่งรู้สึกนะว่าเมื่อสังคมมันน่าอยู่ขึ้น คนพร้อมที่จะมีลูกมากขึ้น เดี๋ยวอัตราการเกิดก็จะเพิ่มขึ้น ถ้ามันไม่เพิ่มขึ้นจริงๆ นโยบายจากภาครัฐก็สนับสนุนให้เขามีลูกได้ง่ายขึ้นนะอย่างของเราคุณพ่อคุณแม่ลาคลอดแบ่งกันได้180วัน คลอดมามีผูกแขน 3,000 บาท เด็กเล็ก 0-6 ขวบมีเงินดูแลเดือนละ 1,200 บาท ใช่ไหมอันนี้ก็สนับสนุนการที่เราจะมีประชากรเพิ่มขึ้นแล้วนะเพิ่งมองว่าเรากำลังไปหาแพะรับบาปมาหรือเปล่าว่า LGBT ทำให้เด็กเกิดน้อยไม่สภาพสังคมที่ไม่น่าอยู่มากกว่า เพิ่งจะทำให้ดีที่สุดนะคือเราจะผลักดันไปให้ได้มากที่สุดเท่าเหมือนที่เราเคยทำมาตั้งแต่ยังเป็นสมัยฝ่ายค้านในสภาชุดที่แล้วเราดันไปสุดเพดานเราพยายามกันมากๆเพื่อที่จะทำเรื่องนี้ให้ผ่านให้ได้และเพิ่งเชื่อเหมือนกันว่าถ้ามันไม่ผ่าน ประชาชนก็จะเข้าใจว่าเราพยายามเต็มที่ที่สุดแล้วเราทำแล้วเราไม่ใช่ว่าอยู่เฉยๆแล้วนั่งมองมัน ไหลเข้าไปเรื่อยๆตามลำดับแต่เราพยายามทั้งการรณรงค์ทางความคิดทั้งการทำงานกับกลุ่มองค์กรภาคประชาสังคมทั้งการส่งเสริมความรู้ความเข้าใจในกลุ่มที่เห็นต่าง ทั้งด้านศาสนาหรือว่าทั้งด้าน ความเชื่อที่แตกต่างกันหรืออะไรเงี้ยค่ะเราไปทำงานกับตรงนั้นเยอะมากสสเราเองไปขอมือทั้งสภานะคะเพื่อให้ พรรคอื่นๆสสพรรคอื่นๆเนี่ยยกมือโหวตให้กับเราแล้วเพิ่งเชื่อว่าอีกครั้งนี้ก็เหมือนกัน เราจะทำงานทางปักธงทางความคิดทั้งในพื้นที่เราและในสภาเหมือนกัน เมื่อจะผ่านสิ่งใดสิ่งหนึ่งเมื่อจะผ่านกฎหมายใดกฎหมายหนึ่งเขาจะเห็นความพยายามของเราไม่มากก็น้อยละ ต้องบอกว่าถ้าคุณเห็นคู่รักที่ไม่ใช่เพศเดียวกับคุณเขาแต่งงานกันแล้วคุณเสียภาษีเพิ่มขึ้นไหม หรือถ้าคุณกีดกันการแต่งงานของคู่รักเพศเดียวกัน แล้วทำให้คุณจ่ายภาษีน้อยลงไหม ถ้ามันไม่ได้กระทบกับคุณเลยไม่เห็นจะต้องไปกีดกันเขาเลย